อ่านั่งให้เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาฟังนิทานก่อนเริ่มเรียนกันนะคะ นิทานก่อนเรียนนะคะ อ่าเด็กๆมองที่ครูมิ้นค่ะ นั่งตัวตรง เอามือวางไว้ที่อก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ ช่างใส่ลายใส่ลายจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ ก่อนอื่นก่อนฟังนิทานเรามาทำข้อตกลงกันค่ะ ฟังนิทานคุยกันได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งคุยกันไม่ได้ แล้วก็ห้ามแกล้งอะไรคะ
ห้ามแย่งกัน
อ่า ห้ามแกล้งกันหรือห้ามแกล้งเพื่อน ข้อที่สามนั่งให้เป็นระเบียบ อ่า มา ฟังนิทาน กุ๊กไก่ปวดหัว กุ๊กไก่ปวดหู กุ๊กไก่ลาดลาดวาดวาด สีฉาดฉูดฉาด แดงแป๊ดเขียวปี น้องกุ๊กไก่ทำอะไรคะ
กำลังระบาย
กำลังระบายสีกำลังวาดภาพนะคะ เหลืองอ๋อยขาวจั๊วดำปือ กุ๊กไก่ร้องอื้อ สวยดีสวยดี เป็นไงคะ กุ๊กไก่เขาชอบอะไรคะ
เขาชอบสี
อ่า เขาชอบสี อ่า คุยกันได้ไหมคะ
ยา
น้องเคฟ เอ๊ะ พิชานั่งดีๆ มองที่ครูมิ้น ครูมิ้นถามเราอยู่ตลอดนะคะ ระบายแต้มแต้มแต่งแต่ง ดินสอสีแยง ตรงนั้นตรงนี้ เป็นไงคะ กุ๊กไก่เขาเอาดินสอไปทำอะไรคะ
ใส่
เขาเอาไปทิ่มตรงนู้นตรงนี้นะคะ ไปแยงตรงนั้นตรงนี้ เติมแต่งไปเรื่อยๆนะคะ เขากำลังใช้ดินสอสีอยู่ในการในการอะไรคะ ในการเออตกแต่งให้สวยงาม
แต่
วาดรูปตกแต่งให้สวยงาม ป้าหมอบอกกุ๊กไก่น้อย ต้องระวังหน่อยนะจ๊ะเด็กดี ป้ากุ๊กไก่บอกให้ ป้าหมอบอกให้น้องกุ๊กไก่เป็นเด็กอะไรคะ
ไม่ดี
อ่า ให้เป็นเด็กดี
ไม่เป็นเด็ก
แทงคุกทะลุแล้วแย่ เจ็บแน่ปวดแน่ อย่างนี้ อย่างนี้ เป็นยังไงคะ ดินสอ ดินสอสีเป็นไงคะ เป็นอะไรกับกุ๊กไก่คะ ตอนนี้ดินสอสีเป็นไงคะ
มาจิ้ม
จิ้ม อ่า เก่งมากเลยค่ะ น้อง น้องเพนเก่งมากเลยค่ะ ดินสอสีมาจิ้มน้องกุ๊กไก่เต็มไปหมดเลยค่ ตรงนั้นตรงนี้ ป้าหมอรักษาจนหายกุ๊กไก่ใจดีขอบคุณป้าหมอหมี เป็นยังไงคะ น้องกุ๊กไก่ไปหาป้าหมอหมีพอรักษาเสร็จน้องกุ๊กไก่เขาทำยังไงคะ ขอขอบอะไรคะ
ขอบคุณ
อ่าเขารู้จักขอบคุณป้าหมอหมีด้วย เป็นเด็กที่เป็นเด็กยังไงคะ
เด็กดี
เป็นเด็กดีมีมารยาท
แล้วมัน
อ่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ กุ๊กไก่ระบายสี สวยดี เขียวแดง แย่แยง แย่งแย่ง อู้ ปวดหัว ปวดหู นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้เขาพูดเกี่ยวกับใครคะ ตัวละครในนิทานเรื่องนี้คือน้องอะไรคะ
น้องไก่
น้องไก่ชื่อว่ากุ๊กอะไรคะ
ลูกไก่
กุ๊กไก่แล้วก็ป้าหมออะไรคะ
ป้าหมอหมี
ป้าหมอหมีน้องกุ๊กไก่ดื้อไหมคะ
ดื้อค่ะ
ดื้อค่ะ ใช้ดินสอสีไปเขียนนู่นเขียนนี่จนดินสอมาอะไรคะ มาทิ่มที่ตัวเอง
งัดที่
จนต้องไปหาป้าหมอหมีเพื่อที่จะไปรักอะไรคะ รักษา อ่ะ อย่างดินสอสีเวลาเราใช้เสร็จแล้วเราจะต้องทำยังไงคะ
เก่ง
เก็บให้เป็นระเบียบอย่างเช่นมุมด้านนู้นนะคะ มุมมุมศิลปะ จะมีดินสอสีนะคะ แล้วก็มี
ใช่ค่ะตรงนั้นน่ะ
ดินสอนะคะ เวลาใช้เสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บเข้าที่ อ่ะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ นิทานก่อนเรียน ต่อไปนะคะให้เด็กๆมองที่ตรงนี้ค่ะ
เก้าโมงครึ่งน้องดื่มนมนะ
ค่ะ
ให้น้องเดินหยิบหยอดนมแล้วก็แจกขนมน้องคนละชิ้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ดื่มเสร็จก็พาน้องไปฉี่
เพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงนะคะ เด็กๆมองตามครูมิ้นนะคะ อ่ะ เพลง
เฮ้
พูดพร้อมกันค่ะ เพลง
เฮ้
โรงเรียนของเรา
โรงเรียนของเรา
น่าอยู่
น่าอยู่
โรงเรียนของเราน่าอยู่
โรงเรียนของเราน่าอยู่
คุณครูใจดีทุกคน
คุณครูใจดีทุกคน
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
เรียน
ร้องเป็นไหมคะ
เราเป็นค่ะ
อ่ะงั้นเรามาตบมือพร้อมกันค่ะ มาร้องพร้อมกันค่ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน อ่ะตบมือค่ะ น้องกิชานั่งดีๆค่ะ ไม่คุยค่ะ กอดอกจึ๊บ เดี๋ยวครูมิ้นจะมีใบงานกิจกรรมให้ทำนะคะ
สงสัยจะเป็นไปญี่ปุ่นแหละ อ๋อไม่ใช่ไปญี่ปุ่น
อ่าเด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูนะคะ หน่วยประถมนิเทศนะคะ หน่วยการเรียนรู้ประถมนิเทศ เพลงสวัสดี อ่านพร้อมครูมิ้นค่ะสว
สวัสดี
อ่าเพลงสวัสดี
สวัสดี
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 วันนี้เรามาพบกัน
วันนี้เรามาพบกัน
เธอและฉัน
เธอและฉัน
พบกันสวัสดี
พบกันสวัสดี
ผู้ชายพูดสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีอะไรคะ
สวัสดี
ผู้ชาย ผู้ชายพูดสวัสดี
ค่ะ
ครับ ผู้หญิงพูดสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ อ่ะก่อนเราจะทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้เดี๋ยวครูมิ้นให้เราเขียนตามรอยเส้นป่านะคะ เพลงสวัสดีสวัสดีนะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม เขียนตัวอักษรให้สวยงามนะคะ ก่อนอื่นก่อนเราจะมาทำใบงาน เดี๋ยวครูมิ้นให้เรามาแนะนำตัวทีละคนค่ะ อ่าน้อง น้องพาร์เตอร์มาค่ะ หน้าห้องค่ะ มายืนข้างครูมิ้นค่ะ อ่าเด็กๆ ตั้งใจดู อ่าดูซิ สวัสดีครับก่อน สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องพาร์เตอร์ รู้จักกันหรือยังคะ
รู้จักแล้วค่ะ
รู้จักแล้วค่ะ อ่ะคนแรกน้องพาร์เตอร์เลขที่เท่าไหร่ครับ เลขที่หนึ่งครับ ตบมือให้เพื่อนค่ะ อ่าจำได้แล้วนั่งลงค่ะ ต่อไปมิลินมาค่ะ สวัสดีเพื่อนก่อนลูก สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะคะ นิลิน
นี่
หนูเลขที่เท่าไหร่ลูก เลขที่เท่าไหร่ลูก เลขที่สอง อ่ะเชิญนั่งลูก ตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ต่อไปน้องแฟรงค์มาครับ แนะนำตัวให้เพื่อนได้รู้จักครับ สวัสดีครับ สวย
ครับ
ผมชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องแฟรงค์ครับ
ผมชื่อน้องแฟรงค์ หนูเลขที่เท่าไหร่ลูก
เลขที่สาม
เลขที่สามนะคะ ตบมือให้เพื่อนค่ะ เก่งมากค่ะ อย่าลืมจำเลขที่ตัวเองนะครับ เชิญนั่งที่ลูก ต่อไปทิชาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าทิชา
หนูชื่อทิชา หนูเลขที่เท่าไหร่คะ
ที่หนึ่ง
หนูเลขที่เท่าไหร่คะ
ที่หนึ่ง
เลขที่ห้าค่ะ
ที่ห้า
อ่ะเชิญนั่งที่ค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือค่ะ ต่อไปน้องเคฟค่ะ เชิญค่ะ แนะนำตัวหน้าห้องเรียนลูก สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรลูก
น้องเจฟค่ะ
อ่า ชื่อน้องเคฟเลขที่เท่าไหร่คะ หก พูดสิคะ
หกค่ะ
เก่งมากค่ะ ตบมือให้น้องเคฟค่ะ ต่อไปนะคะ น้องเทนค่ะ เชิญค่ะ น่ะ ครูมิ้นจำชื่อเราได้แล้วนะเนี่ย แค่วันเดียวนะเนี่ย เทนมาลูก สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องเกดค่ะ
ชื่อน้องเทนเลขที่เท่าไหร่ลูก
แปดสิบเก้าค่ะ
หนูเลขที่เดี๋ยวนะ น้องเทน เดี๋ยวครูมิ้นดูให้ น้องเทนเลขที่แปดค่ะ
เลขที่แปดค่ะ
อ่ะตบมือให้เพื่อนค่ะ ไปนั่งเลขที่แปดค่ะ เชิญค่ะ ต่อไปน้องคินครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ
แฟรงค์นั่งดีๆครับ ผมชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเกด
ผมชื่อน้องคินเลขที่เท่าไหร่ครับ
ของหนูเลขที่เจ็ด
เลขที่สิบครับ เลขที่สิบ เอ้ย เลขที่เก้าครับ อ่ะ ไปนั่งที่ได้เลยครับ เก่งมากครับ ต่อไปน้องกราฟครับ มาแนะนำตัวครับ
เจ็ด
สวัสดีเพื่อนๆก่อน มาเร็ว มายืนตรงนี้ครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวยๆ สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรครับ ผมชื่อน้องอะไรครับ น้องกราฟครับ เลขที่เท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดไป เอ้ย น้องกราฟเลขที่สิบค่ะ อ่าเชิญ ค่ะ นั่งที่ตัวเองค่ะ เมื่อที่เลขที่เก้าไปแล้วเลขที่สิบ ต่อไปน้อง น้องพีทครับ มาแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็ก ผมชื่ออะไรครับ น้องพีทครับ อ่า เลขที่เท่าไหร่คะ สิบอะไรคะ สิบเอ็ด อ่า ไปนั่งที่ครับ เดี๋ยวน้องเซนจิมาหาคุณมิ้นก่อน อ่า เซนจิมาครับ แนะนำตัวก่อนครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรครับ ผมชื่อเซนจิเลขที่เท่าไหร่คะ เลขที่สิบสี่เชิญนั่งครับ เดี๋ยวคุณมิ้นพาไปนะคะ อ่ะ อ่ะ เด็กๆก่อนอื่น เด็กๆหันมาลูก ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งพร้อมกัน สองครั้ง คุณมิ้นทดสอบอยู่นะว่าเราฟังคุณมิ้นหรือเปล่า สามครั้ง อ่ะ นั่งตัวตรงๆ เดี๋ยวเราจะมาจับกลุ่มนะคะ อ่ะ ทั้งหมดลุกขึ้นยืน พึ่ง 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 พึ่งน้อยบินหารัง พึ่ง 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 พึ่งน้อยบินหารัง พึ่งน้อยจ๋า จ๋า เจ้าบินมาหาอะไร พึ่งตอบเร็วไว พึ่งบินหารัง พึ่งหนึ่งรังสามจับกลุ่มค่ะ พึ่งหนึ่งคนรัง พึ่ง พึ่งสามรังหนึ่งค่ะ รังหนึ่งมีหนึ่งคน เพื่อนอีกสามคนอ่านับค่ะ อ่าหนึ่งสองสาม อ่านั่งที่ค่ะ หนูนั่งเก้าอี้เลยค่ะ อ่าหนึ่งสองสามหนูนั่งเก้าอี้โต๊ะนี้เลยค่ะ อ่าเชิญนั่งเก้าอี้ค่ะ เดี๋ยวคุณมิ้นจะแจกใบงาน อ่ะเราสี่คนนั่งด้วยกันนั่งนี่เลยครับ เดี๋ยวเซนจิมากับคุณมิ้น อ่านั่งลงครับ นั่งเก้าอี้เลือกเลยครับ เดี๋ยวครูมิ้นจะแจกใบงานให้นะคะ เด็กๆไปหยิบอุปกรณ์ของตัวเองได้เลยค่ะ เลขที่หนึ่งค่ะ เลขที่หนึ่งหนูไปหยิบตะกร้าที่หนึ่งของเรา อาเซนจิหนูไปก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวครูมิ้นพาไปนะ เลขที่หนึ่งมาครับ มาเลยครับ ต่อไปเลขที่สองมิลินไปค่ะ เลขที่สองของเราเราใส่ของไว้ไงคะ นี่ไงคะหนูเป็นปลาดาวนะคะ อ่ะหนูจำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ เลขที่สามน้องแฟรงค์ครับ แฟรงค์หนูเป็นน้องแพ้นะคะ ไปหยิบของเลยครับ ต่อไปทิชาเชิญค่ะ ทิชาเลขที่เท่าไหร่เอ่ย อ่าหนูใช้ดินสอเขียนตามรอยเส้นป่าเลยค่ะ เดี๋ยวนะทิชาเลขที่ห้าค่ะ นี่ค่ะ หนูเป็นแพนด้านะคะจำไว้นะคะ เอามาค่ะ เข้าห้องน้ำยังลูก อ่าหนูไปนั่งกับเพื่อนเลย นั่งกับเพื่อนผู้ชาย ต่อไปน้องเคฟค่ะ น้องเคฟเลขที่หกลูก หนูเป็นยีราฟนะคะ มาค่ะ หนูจำไว้นะคะว่าหนูได้ตัวอะไร ยีราฟ
นี่คืออะไร
สี อันนั้นคือสีน้ำลูกไม่ใช้ลูก เดี๋ยวเราจะใช้แค่สีไม้ลูก
อะไร
เขียนตามรอยเส้นป่าเลยครับ ต่อไปน้องเคนค่ะ เชิญค่ะ
นี่ไหนได้สี
เคนเลขที่แปดลูก
สีแล้ว
แปดอยู่นี่ค่ะ กระเป๋าหนูอยู่นี่เห็นไหม นี่หยิบของเลยค่ะ
ไปไหนล่ะไม่เขียนเลยนะ
อย่าเพิ่งแกะค่ะ สีอย่าเพิ่งยุ่งกับสีนะคะ ยังไม่ใช้สีนะคะ สีวางไว้เฉยๆก่อนนะลูก อย่าเพิ่งใช้สีนะคะ อ่ะ เขียนตามรอยเส้นปากก่อนลูก อ่ะครับ ต่อไปใครก่อนเลย น้องกราฟไปครับ เลขที่สิบ กราฟไปหยิบสีครับ ด้านนู้นเลยครับ เลขที่สิบมีหนึ่งกับศูนย์ อ่ะหนูเก็บไปยัง น้องกราฟอยู่นี่ครับ อันนี้ของเรานะคะเป็นน้องหมีนะคะ ไปหยิบมาเลยครับ อ่า มาเลยครับ
อันไหนตรงอันไหนอ่ะ
น้องกินกินเลขที่เก้าครับลุกครับ
โตเป็นสายฟ้าไปแล้ว
น้องกินลุกครับ
เป็นสายฟ้าไปแล้ว
มาครับ
เนี่ย
น้องกินเป็นหมูนะคะ
ไม่ใช่
เอาไปถือไปครับ
เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้
โต๊ะตัวเอง เขียนตามรอยเส้นป่าให้เรียบร้อยนะคะ
โอ้น้องเจ๊
อ่าดินสอลูก เขียนตามรอยเส้นป่าเดี๋ยวคุณมิ้นจะบอกว่าเราจะใช้สีอะไร
เธอก็ต้องทำอย่างนี้ มันไม่ได้ทำเลย
ต่อไปน้องพีทครับ ไปครับ
ทำมาโกรธตอนตอนที่อยู่ตรงเนี้ย ก็หนูไม่เก่งไงก็ตอนที่เตอร์ยังไม่เก่งตรงนี้เตอร์ก็เคย
เดี๋ยวนะ
ทำตลอดอะไรแบบนี้
พีทเลขที่สิบเอ็ดครับ ไปหนึ่งกับหนึ่งมา
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
พีทมาครับ
ตัว
พีทเป็นน้องไก่นะครับ
เด็กเลยตามคืออะไรนะ
อันนี้ของหนูนะครับ
มันเหมือนฟ้าแหละ
ไปครับ เซนจิมาครับ เลขสิบสี่ครับ เขียนตามรอยเส้นป่าครับ เขียนตัวหนังสือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ
ไม่ใช่
อาหารหน้ากระดาษดีๆครับ
ใช่
อันนี้มีคะแนนให้ด้วยนะครับ ทำเสร็จแล้วจะเอาไปโชว์ผู้ปกครองนะครับ เขียนดีๆครับ
เดี๋ยวเตี้ยแต่มันจะทำแล้ว เตอร์อันนั้นของเตอร์จะทานแล้วอันนี้ของเราใช้ได้อยู่เนี่ย
อ่าหนูไปสิบสี่ครับ สิบสี่ด้านนี้ลูก
ไม่อยากจะมือดาเลย
หนูได้หนึ่งกับสี่หนูเป็นจระเข้ครับ หยิบเลยครับ
น้ำหนูไม่ใช่
นะคะ เขียนได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูมิ้นจะเดินดูนะคะ
เตอร์ก็สี